อันนี้ น้ำผึ้งที่บีบเป็นขี้ผึ้งนะครับที่บีบออกจาก รังออกมานะครับ มันจะมีน้ำผึ้งติดอยู่นะครับ มดอันนี้ชอบนะครับ มดขึ้นน้ำผึ้ง ดูดจนแห้งหมดเลยนะครับผมเห็นไหมครับเยอะเลยนะข้างในนะครับที่แรกยังมีน้ำผึ้งอยู่เลยไม่เหลือนะครับอันนี้ก็บอกเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมว่ามดขึ้นน้ำผึ้งหรือไม่นะครับผมแต่ก็เป็นบางที่นะครับเพราะว่าบางบ้านเนี่ยมดมันต่างกันนะครับบางทีเนี่ยผมไม่มีมดดำเล็กนะอันนี้เป็นมดดำใหญ่นะครับ ไอ้ที่มันทำรังเป็นก้อนๆนะครับผมตามป่าอะไรเงี้ยพอเผอิญข้างบ้านผมเนี่ยมันมีป่าเป็นนาล้างอยู่นะครับไอ้มดมันเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็มีมดเดียดเล็กๆนะครับแต่ตอนนี้ มดเดียดเล็กไม่มีแล้วครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมาครอบครองหมดแล้วนะครับ มากินมาดูดน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับปกติก็จะมีมดเดียดเล็กๆนะครับผมชอบเหมือนกันน้ำผึ้งนะครับแต่มดกันไฟก็นานๆจะเห็นขึ้นมาสักครั้งหนึ่งนะครับแขวนไว้นานๆทีก็ยังไม่ขึ้นนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับผมหรือว่าใครยึดครองก่อนมันก็ มาครองนะครับประมาณนั้นแต่น้ำผึ้งเนี่ย ที่ผมแขวนไว้นะครับ หรือว่าเอาขี้ผึ้งมาแขวนไว้นะครับ มันก็ขึ้นนะมดนะครับผมเนี่ยนะที่ผมหามันเนี่ยน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งป่าเนี่ยนะครับแต่บางอย่างมันก็นานๆขึ้นนะครับผม ก็มีน้องๆถามว่าพานน้ำผึ้งแท้มดขึ้นหรือเปล่า อันเนี้ยนะครับผมขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ดูเอานะครับผมดูดจนแห้งไปเลยไอ้ก้อน น้ำก้อนขี้ผึ้งที่เราบีบน้ำออกนะครับ